จับกันไม่หวัดไม่ไหวค่ะล่าสุดทางกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดนะคะมีการไปยึดยาบ้ามาได้อีก 14 ล้านเม็ดนะคะรวมถึงยาไอซ์นะคะ 1,250 กิโลกรัมค่ะซึ่งเป็นผู้ต้องหานะคะที่ทางเจ้าหน้าที่ต้องการตัวมากที่สุดด้วยนะคะรายละเอียดของข่าวจะเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะ
มีการจับกุมได้ถึง 9 เครือข่าย 9 คดีนะครับ ได้ผู้ต้องหาถึง 22 คน แล้วก็ได้ยาบ้าของกลางถึง 14 ล้านเม็ดเศษนะครับ มี ยาไอซ์อีก 1,200 กว่ากิโลกรัมนะครับ สามารถที่จะ ยึดทรัพย์สินไว้ตรวจสอบได้ถึง 2 ล้านกว่าบาทนะครับ ผู้ต้องหาได้ถึง 22 คน
อยู่ที่อำเภอ300 ยอดครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ก็ จับกุมเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะครับจากการสืบสวนของ กองปราบหนึ่งนะครับทราบว่ามีกลุ่มเครือข่ายของทาง จังหวัดประจวบเนี่ยนะขึ้นไปเพื่อจับกุมยาเสพติดนะครับ จุดรับที่บริเวณนะครับพื้นที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ โดย ชุดนี้จะมีรถนำนะใช้รถกระบะนำนะครับ แล้วก็ ชุดจับกุมเราสามารถ เกาะติดลงมานะครับจับตัวได้ที่บริเวณจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับในประเทศไทยนะครับ ครับส่วนอีกเครือข่ายนี้นะครับเป็นเครือข่ายของ ที่กลุ่มว่าซาตานก็จะมีกลุ่มไลน์ที่คุยกันนะครับไลน์คุยกัน แล้วก็ จากการสอบสวนน่าจะใช้แบบ ดูแอปเส้นทางนะครับว่าเส้นทางมีด่านไหมมีอะไรไหมนะครับตอนนี้ก็ของเรากำลังสืบสวนอยู่ ซึ่งระหว่างที่เราเข้าจับกลุ่มปั๊บเนี่ย ไลน์ก็ยังเปิดอยู่ก็มีคนอยู่ก็ตีออก นะตอนนี้ก็เราพยายามสืบสวนและกระจายผลในกลุ่มเครือข่ายเนี่ยนะครับซึ่ง ระหว่างที่เราจับตามมาแล้วจาก ราชการจังหวัดเชียงรายนะครับ มาถึงที่อำเภออ่างทองนะครับก็ได้ประสานกับตำรวจนะครับ เพื่อสกัดกั้นนะครับ ก็สามารถจับกุมได้นะครับ ยาล็อตนี้นะครับผู้การสืบสวนแล้วว่าจะลงมาที่กรุงเทพมหานคร
นะคะก็จะเป็นการ รายงานผลการปฏิบัตินะคะ ในคดีต่างๆนะคะที่ทางเจ้าหน้าที่ตรวจยึดยาเสพติดมาได้นะคะ หลายคดีเลยค่ะ ค่ะสำหรับยาเสพติดที่ทางเจ้าหน้าที่ยึดได้นะคะหลังจากนี้นะก็จะมีการรวบรวมนะคะแล้วก็เมื่อเสร็จสิ้นคดีค่ะก็จะมีการนำไปรวบรวมเก็บไว้แล้วก็เผาทำลายนะคะที่จะมีการเผาทำลายกันทุกปีอยู่แล้วนะคะซึ่งหลายๆคนก็สงสัยว่าอุ๊ย นะคะเอาไปทำอะไรต่อนะคะยาเสพติดเผาทำลายจริงหรือเปล่าอะไรยังไงนะคะก็ น่าจะช่วงเดือนพฤษภาเนาะของทุกปีเลยนะคะ ตอนนี้ก็ทางเจ้าหน้าที่นะคะเก็บลงกล่องเหมือนเดิมแล้วก็นำส่งไปเก็บรักษาไว้นะคะ